สวัสดีครับ วันนี้ถุงเงินมาแนะนำตัว ถุงเงินเป็นแมวตัวผู้ มาแนะนำตัวให้รู้จักกันหน่อย ลักษณะเขาจะเป็นลายปลาสลิด แต่ด้านหน้าเนี่ยจะมีสีขาว ตรงเท้าก็ขาว หน้าอกก็ขาว ส่วนน้อยหน่านั้นลายสลิดทั้งตัวเลย ตัวผู้ทั้งคู่ เลี้ยงมาตั้งแต่เล็กๆ เขาชอบดูทีวีกันนะ เราจะต้องเปิดทีวีไว้ แล้วเขาก็จะไม่ออกไปข้างนอก ถ้าเราเปิดทีวีนี่เขาจะมานั่งดูทีวี มีแอร์เย็นๆ แต่ถ้าหากว่าเราไม่เปิดทีวีก็จะเดินออกไปข้างนอกบ้าน ชอบไปนั่งบนหลังแอร์ ซึ่งพัดลมแอร์ก็ร้อนวูบวาบวูบวาบ แต่ถ้าเปิดทีวีแล้ววิ่งเข้ามาดู เอานอนแล้ว น้อยหน่าไปนอนแล้ว ก็จะเลียทำความสะอาดขา นี่เพิ่งกลับออกมาจากข้างนอก พอเราเปิดทีวีทิ้งไว้ ก็จะเข้ามาข้างในกันละ
แซ่บอยู่สุดอะ แซ่บอยู่ เต้นอะไร มาให้สมัครเน็ตในพร้อมเลยมาซื้อบัตร
อีกสักพักหนึ่งก็จะเข้าไปนอน ให้เขานอนกรงแยกกัน ไม่ต้องนอนด้วยกัน กรงมีสองกรงให้แยก
สองเฮาว่าบักหลาย แต่ว่ามานับแล้วได้น้อย ได้อัน 30 กว่าโต ป้อนกันนะติ ป้อนแล้วเนี่ย
ตัวที่ฝนเล็บอยู่นี่ น้อยหน่า นี่นา นี่นากำลังฝนเล็บอยู่ เจ้าถุงก็นอนแล้ว
อันนี้คือมาให้กันสมัคร
เขารู้เวลาใกล้ ใกล้เวลาเข้ากรงนี่ เดี๋ยวเจ้าถุงก็จะต้องแอบ ส่วนน้อยหน่าเนี่ยอยากเข้ากรง เพราะว่าพอเข้ากรงปุ๊บเนี่ย เราจะมีอาหารไว้ให้ ในกรงก็จะมีขนมด้วย นี่ ถ้าหน้ามีสีขาวปนนี่คือเจ้าถุงเงินนั่นเอง
มีลูกค้ามาเรื่อยๆ แน่นอน
ถุงเงินนี่รู้มากกว่าน้อยหน่า นี่น้อยหน่าเข้ากรงแล้ว หิวเขาก็จะเข้ากรงเลย
กินขนมหมดมันก็ไป ไปกินปลากระป๋องต่อ
อันนี้ขนมเป็นซอง ขนมแมว ทุกคืนก็จะกินขนมแมวหนึ่งซอง
อยากเข้ากรงเนี่ยประจำ
แล้วก็อาหารอีก สงสัยจะหิว มีอาหารเม็ดกับขนม กินเสร็จแล้วขึ้นไปนอน กรงก็จะมีสามชั้น มีน้ำให้ถ้วยหนึ่ง ขนมถ้วยหนึ่ง อาหารเม็ดหนึ่งถ้วย นอนเถอะ มีมุ้งลวดไปด้วย เพราะว่ากันยุง ยุงเยอะ บางทีก็ต้องเปิดพัดลมไว้ข้างนอก เพื่อให้เป่าแต่ไม่ให้เขานอนในบ้าน เพราะว่าเขานอนในบ้านแล้วกวน จะเสียง ร้องเรียกตลอด ก็เลยต้องให้นอนข้างนอก นอนในกรง
มาเลยมาเลยถ้ามันแอบดีอยากออกก็อยากนี่วิ่งเข้าสวนแล้ว
ต่อไปดูเจ้าถุงมั่ง อ้าวถุงออกมาแล้ว ออกมาจากบ้านได้เวลา
ไปเข้านอนแล้วลูก
เข้ากรง
จะเข้าแล้วจะเข้าแล้ว ไม่มีทางแล้วล่ะ
เข้ากรงได้แล้วจ้ะ
อือหือทำไมมันอย่างนี้อะลูกหืม
จับเข้ากรงไปเลย
พัดยุงก่อน
ถุงนี่จะเข้ายากแน่นานี่เขาจะโดดเข้าเอง ถุงไม่ค่อยชอบ คือเขาไม่อยากเข้ากรง บางทีแอบ ส่องดูส่องดู ไม่กินน่ะ ขึ้นนอนเลย เดี๋ยวขึ้นชั้นบนเลยเจ้าถุง นอนขึ้นไปอยู่ข้างบนแล้ว ขึ้นนอนแล้ว
ไม่เห็น
เขาจะมีกรงของเขาคนละกรงตัวละกรง
ลองเปิดดิ
นี่คือ ถุงเงินกับน้อยหน่า วันนี้เรามาแนะนำตัว
แอะ
นั่นๆๆเห็นนอน เห็นนอนอยู่ข้าง
<laughs> เห็นนะแอบอยู่อะเห็นนะ ใครแอบอยู่นะเห็นนะ
บ๊ายบาย ราตรีสวัสดิ์จ้า